สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ทะเลนะครับ นี่ทะเลอันสวยงามนะครับ วันนี้เรามีสัตว์มาให้ดูนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย อันนี้ก็คือเจ้า buffalo แล้วก็คือเจ้าควายนั่นเองนะครับ นี่เป็นควายสีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษว่าไงครับ blue สีน้ำเงิน buffalo blue buffalo นี่อันนี้ก็คือ lion นี่ yellow lion ก็คือสิงโตสีเหลืองนะฮะอันนี้เป็นเจ้าป่าสุดมหาโหดนะครับไม่มีฐานนะครับต่อไปนะครับก็คือวัวก็คือ cow วัวนี่เห็นไหมเป็นแม่วัวนะครับ cow นะครับลงไปกินหญ้านี่อยู่ตรงนี้นี่ต่อไปก็นี่คือม้านะครับ นี่ horse ม้านี่ส่วนใหญ่เขาจะเดินแบบนี้ดุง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 นี่เหมือนอยู่ในตู้ม้านะครับ elephant ช้าง buffalo นี่ pink buffalo อ้าวต่อมามาดูที่อยู่ในรถดีกว่า อันนี้ก็ dinosaur นี่ไดโนเสาร์คอยาวนะครับ orange dinosaur ต่อไปก็เป็นตัวสุดท้าย Tyrannosaurus นี่เห็นไหมเป็น T-Rex สีแดง red Tyrannosaurus โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย